ครับหากจะพูดถึงหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด Da Vinci Xi ในโรคระบบทางเดินปัสสาวะ จริงๆแล้วก็สามารถใช้ได้ในหลายๆอวัยวะนะครับ ไล่ตั้งแต่ต่อมหมวกไต ไต ท่อไต กระเพาะปัสสาวะ แล้วก็ต่อมลูกหมาก แต่คงมีสองอวัยวะนะครับที่ใช้ได้ผลดี ได้แก่ต่อมลูกหมากและไต โดยเฉพาะโรคในกลุ่มโรคมะเร็งนะครับ มะเร็งต่อมลูกหมาก แล้วมะเร็งที่ไตครับ จริงๆแล้วระบบ Da Vinci Xi เนี่ยประกอบด้วย สาม ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนที่หนึ่งคือ Console ส่วนที่สองคือ Patient Cart นะครับ ส่วนที่สาม Visual Cart Console เนี่ยก็คือส่วนที่ศัลยแพทย์เป็นตัวควบคุมนะครับ เพราะเขาไม่ได้ผ่าด้วยตัวเขาเองนะครับ ศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะเป็นผู้ควบคุมเขานะครับ มีอุปกรณ์ที่ใช้ในการส่งสัญญาณไปที่ตัว Visual Cart แล้วก็ส่งไปที่ตัว Patient Cart นะครับ หมายความว่าคุณหมอขยับอะไรเครื่องมือแขนกลก็จะขยับตามนะครับ ส่วนที่สองนะครับจะเป็น Patient Cart Patient Cart จะเห็นได้ว่าถ้าดูจากรูปเขาจะมีถึงสี่แขนนะครับ ช่วยให้เราสามารถเข้าไปผ่าตัดในส่วนลึกๆได้ดี โดยเฉพาะในสี่แขนนี้เราจะใส่อุปกรณ์ที่เป็นแขนขนาดเล็กลงไปอีกนะครับ ซึ่งแขนนั้นๆเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวได้ถึงเจ็ดทิศทางนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ Visual Cart จะเป็นตัวประมวลผลภาพทั้งหมดนะครับ เพราะเขาจะส่งภาพเป็นสามมิติเข้าไปนะครับทั้งหมดนี้สามส่วนรวมกันเป็นระบบ Da Vinci System ข้อดีของการผ่าตัดแผลเล็กในโรคมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ ด้วยหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด Da Vinci ร่วมกับเทคนิคการผ่าตัดใหม่ๆนะครับ ที่เราเรียกว่า Less Chest Sparing Robotic Assist Radical Prostatectomy ทั้งสองปัจจัยมาใช้ร่วมกันนะครับ หมายความว่าเราใช้เทคโนโลยีขั้นสูงด้วยอุปกรณ์ที่มีความสามารถนะครับที่จะเข้าไปในที่ที่เข้าถึงยากนะครับ ลดข้อจำกัดของมนุษย์นะครับ ร่วมกับเทคนิคใหม่ๆ ที่จะเก็บโครงสร้างต่างๆที่สำคัญเอาไว้ อันที่สอง ตัวหุ่นยนต์ดาวินชีเนี่ยมีความสามารถที่ลดข้อจำกัดของมนุษย์ลงได้หลายๆอย่างนะครับ ทำให้เกิดความแม่นยำลดภาวะแทรกซ้อนได้ สุดท้ายคือการทำงานอื่นๆที่เราอยากจะให้คงมันไว้ให้มันเหมือนเดิมนะครับ ได้แก่การเก็บเส้นประสาทต่างๆไว้ เนื้อเยื่อต่างๆไว้ที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมปัสสาวะนะครับ ซึ่งเราหวังผลหลังการผ่าตัดเนี่ยจะช่วยให้เรื่องการคุมปัสสาวะ แล้วก็การฟื้นสมรรถภาพทางเพศต่างๆเนี่ยสามารถฟื้นตัวได้เป็นอย่างดีหลังผ่าตัดนะครับ